เดินเข้ามาในวัดขุนจันทร์นะคะ ในซอยนะวัดนี่คือวัดขุนจันทร์ เราจะไปข้างหน้าวัดขุนจันทร์นะคะ โอ้สวยเลยทุกคน สวยเลยนะอยู่ใกล้ๆเราก็ไม่เคยมานะ เราเห็นแต่ บ้านอื่นเข้ามากันนะ นี่วัดขุนจันทร์นะคะ ทุกคน อารางงานสร้างนะคะ นี่ค่ะวัดขุนจันทร์นะคะ สวยงามนะคะ วัดขุนจันทร์ ที่นี่คือวัดขุนจันทร์นะคะ อยู่เทิดไทย เทิดไทยเท่าไหร่ไม่แน่ใจเนาะยี่สิบกว่านี่แหละวีลืมดูนะ นี่นะคะ อู้มีสะพานข้ามตรงนั้นด้วยเห็นไหม โอ้งามนะคะ วัดขุนจันทร์สวยนะคะ ขอไหว้พระก่อนนะคะ โรงเรียนวัดขุนจันทร์นะคะ ตรงนี้ประตูไม่เปิดให้เข้าไปนะคะ ยังไม่เปิดนะ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็น่าจะทางลัดทางลัดไปวัด วัดปากน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าไปทางไปไหน ตอนนี้เรามาดูวัดขุนจันทร์ก่อนนะคะลัดไปวัดปากน้ำได้นะคะ เดินทะลุไปวัดปากน้ำได้นะคะ สวยเนาะ สวยมากเลยกำลังทำพระใหญ่อยู่นะคะ อันนี้องค์พระนอนนะคะ
ทำไมไม่ใส่เสาอะ
ยังจับไม่ถนัดยังไม่ใส่
จับไม่ถนัด
ถือมาแต่นู่นแล้ว ถือมาแต่ข้างใน
แล้วก็ถือ
นะคะ แล้วเราก็จะเดินเข้ามาข้างในนะคะ โอ้สวยจัง วัดขุนจันทร์นะคะ ตรงนี้วัดขุนจันทร์นะ
สวยนะเนี่ย แม่ถ่ายฝั่งนี้เทา เขาเรียกอะไรนะ พระเจ้าห้าพระองค์
ท้องฟ้าแจ่มมากเลยทุกคนวันนี้ ฟ้าแจ่มแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ จะมาเดินดูตรงนี้นะคะ วัดขุนจันทร์ ดูว่าเขาให้เข้าไปได้ไหมเนี่ยเนาะ วิหารพ่อหยกขวาหยกขวาหยกขาวนะคะวิหารพ่อหยกขาว ฟ้าไม่มีเมฆบังเลยนะคะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยเด้อทุกคนจ้ะ ตรงนี้สวยมากนะคะ เราเรียกวิหารห้าพระองค์เนาะ
Oh, the other side. Yeah, let's go. You go, girl.
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของวัดนะคะ
Okay. You're in Thailand. Okay. The other side now.
ไม่รู้ว่ากล้องเราโอเคไหมเนาะ
ทางนี้
เราจะเข้าไปชมหลวงพ่อโตอยู่ข้างในนะคะ นี่คือหลวงพ่อโตนะคะ